เมื่อคลิปวันก่อนมีผู้ถามมานี่ก็เห็นเป็นประโยชน์ก็เลยทำเป็นคลิปขึ้นมา นอกจากตอบส่วนตัวแล้วทำเป็นคลิปขึ้นมาบอกว่า พอผมนั่งแล้วก็ รู้สึกว่า รู้สึกว่ามันจะหาวหาวจนน้ำหูน้ำตาไหลเนี่ยอย่างนี้เรียกว่าฌานหรือเปล่าครับ ก็ตอบไปว่ามันไม่ใช่ฌานเนาะ อันนี้เป็นนิวรณ์นะ นิวรณ์นี่แบ่งกันเป็นนิวรณ์ห้ามีกามฉันทะความพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัส พยาบาทความคิดแช่งสัตว์ให้พินาศถีนมิทธะความง่วงเหงาหาวนอน นี่จัดอยู่ในถีนมิทธะ อุทธัจจะ วิจิกิจฉาความฟุ้งซ่านรำคาญจิตแล้วก็ความลังเลสงสัย เพราะฉะนั้นนี่จัดเป็นนิวรณ์หมดในในการที่เราเจริญสติ เจริญสมาธิหรือเจริญสติปัฏฐานสี่เนี่ยพวกนี้จะมา เนื่องจากคนที่เป็นฆราวาสหรือว่ามากๆอยู่ในรูปเสียงกลิ่นรสคือคือมากๆในกามรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสเนี่ยเมื่อสั่งสมมากๆเข้าแล้วแต่เราก็ยังอยากจะปฏิบัติ ธรรมที่พระพุทธเจ้าสั่งสอนเนี่ย พระพุทธเจ้าสอนให้น้อมเข้ามาหาตน แต่ เรื่องของโลกโลกเราดำเนินชีวิตอย่างโลกโลกมันต้องมันต้องมีรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัส แต่ในศาสนาเดียวพระพุทธเจ้าสอนว่าให้สำรวมตาหูจมูกลิ้นกาย เนี่ยแล้วก็ทำใจ แล้วก็ทำใจนี่ให้ขัดกิเลสออกนะ สอนให้ไปนิพพาน หรือจะสอนให้ใจสงบก็ได้ก็คือทำใจให้ร้ายสงบ บางคนก็ฝึกใจก็คือฝึกใจเลยโดยแต่ทำใจให้สงบโดยการภาวนาพุทโธก็ดีหรือดูลมหายใจดูลมหายใจดีกว่า ได้ทั้งสมาธิวิปัสสนาพร้อม ถ้าดูความถ้าถ้าแนวที่จะมาถามข้าพเจ้าก็มาดูความรู้สึกที่ลงกระทบปลายจมูกแล้วพอเห็นใจเต้นก็ดูใจเต้น ให้ชัดเจนต่อเนื่อง นะแล้วก็จนกระทั่งแน่นเครียดแล้วก็โปร่งทุกทวารเป็นวิปัสสนาเห็นรูปนามเกิดดับเราทำอย่างเงี้ย ทำไปเนือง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 เรื่อยๆในระหว่างที่เราสมมุติว่าเราเจริญสมาธิก็ดีวิปัสสนาก็ดีเนี่ย ถ้ายังเป็นฆราวาสอยู่พอน้อมเข้ามาหาตน ปุ๊บเนี่ยไอ้สิ่งที่อยู่ภายนอกเนี่ยเราเคยหลงไหลอยู่กับมัน นะพอเราน้อมเข้ามาหาตนก็มันก็เริ่มแน่นเริ่มเครียดเริ่มอะไรถึงมีอะไรแล้ว บางทีเนี่ย นะก็ บางทีก็จะดึงสติเข้าหาตัวหน่อยพอแน่นๆเครียดๆแล้วแล้วก็เกิดมัน มันช้ามันไม่ไปไหนสักทีมันก็อื้อเราก็พยายามต่อสู้อยู่บางทีก็สติก็เผลอบ้างอะไรบ้าง นะอ่อนไปบ้างมันทำให้เกิดอาการหาว <laughs> ง่วงเหงาหาวนอน แต่ถ้าคนเคยทำสมาธิมาได้แล้วผ่านจุดนี้ไปแล้วเนี่ยจนกระทั่งจิตใจสงบแล้วเนี่ยเริ่มเต็มเริ่มบริบูรณ์แล้ว แล้วออกจากสมาธิมาหน้าตาแจ่มใส แต่ก็มารับเรื่องรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสธรรมอารมณ์ใหม่คือไม่รู้จักสำรวมอินทรีย์ไม่รู้สำรวมตาหูจมูกลิ้นกายเพื่อจะรักษาใจเอาไว้ ไม่ได้สำรวมตัวนี้ไปปล่อย อย่างออกจากสมาธิปุ๊บก็ไปกินโน่นกินนี่ไปดูท่องอินเทอร์เน็ตหรือไป คือเรื่องรับรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสว่าอย่างนั้นเถอะรับเรื่องของกาม เข้ามาอีกมันก็มาก็โปะหนาก็มาอีก ถ้าเรายิ่งหลงไหลไปตามมันมากๆมากๆสมมติว่านั่งสมาธิน้อยแล้วก็เราก็เอาเรื่องทางโลกมากๆเข้ามาสองวันสามวัน คราวนี้เวลามานั่งสมาธิก็เริ่มง่วงง่วงอีกแล้วอย่างอย่างเดิมละ เนี่ยเป็นอย่างนั้น <laughs> บางคนก็เกิดได้ถ้าเคยได้สมาธิแล้วก็มีอัตตาอยู่ภายในแล้วก็เกิดอาการหาวหาวภายใน เหมือนกับร่างทรงเลยก็มี แต่สำหรับผู้ปฏิบัติใหม่เนี่ยถ้ายังไม่มีวาสนาเรื่องร่างทรงมาแต่อดีตชาตินะเหมือนเขาอัตตาภายในมาแล้วเนี่ย มันก็เรียกว่าถีนมิทธะความง่วงเหงาหาวนอน เป็นธรรมดา แต่ถ้าสมมุติว่าเราปฏิบัติให้ผ่านจุดนี้ไปยืนยันในสติสัมปชัญญะในฐานกายเวทนาจิตธรรมแล้วจนกระทั่งมันเต็มแล้วปุ๊บก็ก็ผ่านไอ้จุดนี้ไปได้เพราะว่าการเข้าไปอุปทานในเรื่อง นะ ในเรื่องรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสธรรมอารมณ์ที่ทำให้เกิดนันทิขึ้นมาเนี่ยหรือพยาบาทถีนมิทธะอุทธัจจะวิชาวิจิกิจฉาเนี่ย นะสิ่งเหล่านี้พอเราดึงเข้ามาหาตัวแล้วเนี่ยเราดึงมามันต่อสู้อารมณ์จนกระทั่งมันสมาธิเราเรียกว่ามีกำลังแล้วมันต่อสู้พวกนั้นได้แล้วมันก็เต็ม นะอันนี้ถ้าเต็มเราเข้าสู่ระดับชั้นหนึ่งสองสามสี่ได้เนี่ย อันนี้เราผ่อนออกมา เมื่อเราผ่อนออกมาปุ๊บเนี่ยเราจะเข้า ผ่อนออกมามารับเรื่องรับราวอะไรมั่ง นะพอเราจะเข้าอีกเนี่ย เราไม่รู้จักรักษาประคองให้มันละเอียดอยู่เสมอเนี่ยนะพอจะเข้าอีกปุ๊บเนี่ยมันจะมีอาการอย่างที่ว่าอาการหาว นะแต่ว่าแต่ถ้าเราทรงสมาธิได้ดีชัดเจนต่อเนื่องเหมือนเราดูความรู้สึกที่ลงกระทบปลายจมูกดูให้มากๆหรือจับความรู้สึกในมือให้มากๆหรือดูใจเต้นให้มากๆแล้วจนกระทั่งมันชัดเจนและต่อเนื่องเนี่ยนะ มันละเอียดอยู่เสมอเนี่ยมันจะไม่มีอาการหาวถ้าเรารู้จักทรงอารมณ์ก็เรียกว่าพึงรักษาจิตของตนเหมือนคนกองบาตรเต็มด้วยน้ำมัน อันนี้มันจะไม่มีอาการหาว แต่ตราบใดเวลาใดนี่ถ้าเราปล่อยอารมณ์ไปตามเรื่องรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสอยู่ที่อยู่ภายนอกนี่ นะไปมากพอเรากลับมานั่งใหม่จะมีอาการหาวนี่แหละเป็นอย่างเงี้ยบางทีก็น้ำลายยืด <laughs> นะเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการที่จะแก้ไขสิ่งเหล่านี้เนี่ยนอกจากเป็นนักปฏิบัติก็คือถ้าเป็นพระเป็นชีที่ทรงอารมณ์อยู่เสมอเนี่ย พอผ่านจุดนี้ไปได้แล้วทรงอารมณ์ให้ละเอียดอยู่เสมอไอ้ว่าอาการหาวมันจะไม่มี นะ แต่ถ้าใครเคยแบบว่าเป็นนักปฏิบัติแบบมีเจโตผสมด้วยเนี่ยบางทีอาจจะมีอาการหาวเนื่องจากเหมือนกับว่าถ้าเราปล่อยไปตาม ปล่อยอารมณ์มาเอาใช้อำนาจจิตไปทำประโยชน์ภายนอก ไปช่วยเหลือเข้าไปไอ้นนไอ้นี่พอเรากลับมานั่งสมาธิมันจะมีอาการเหมือนร่างทรงแล้วเหมือนอาการหาว เพราะฉะนั้นเราต้องปฏิบัติผ่านตรงนี้จนกระทั่งเกิดความรู้สึกตัวทั่วพร้อมให้ได้แล้วประคองอยู่ในอิริยาบถทั้งสี่ นะฐานกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมแล้วก็ในอิริยาบถทุกอิริยาบถให้ได้ให้มีสัมปชัญญะมีสติ มันจะผ่านจุดนี้ไปได้แล้วก็ประคองต่อสู้มันไปได้โดยไม่ทุกข์ นะเห็นความรู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่เสมอ นะมันจะขจัดไอ้เรื่องอัตตาตัวตนซึ่งอยู่ภายใน นะการยึดมั่นถือมั่นไอ้ตัวนี้ออกไป นะทำให้มันก็เรียกว่าเหมือนเนี่ยเราสีไม่ขีดไฟเนี่ยสีให้ร้อนทรงอารมณ์อยู่เสมอเวลาจะเข้าสมาธิก็ง่าย ก็เรียกว่าทำให้ชำนาญทำให้ประคองสม่ำเสมอไว้แต่ถ้าเราทำทิ้ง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 ทำทำทิ้งทิ้งทำทำแน่นอนการหาวนี่ก็ย่อมมีอยู่ นะเป็นธรรมดา